สวัสดีครับ ผมนิกครับ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ร้าน SIRICHAI MOTORSALES เหมือนเดิมนะครับ ผมจะพามาดูนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันของ Triumph New Generation นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rocket 3 นะครับ Street Triple RS Tiger นะครับ 900 Scrambler 1200 ทั้งตัว XC XE ด้วยนะครับ ไอตัวฟังก์ชันที่ผมพูดถึงเนี่ย มันชื่อว่า My Triumph Connectivity มันทำหน้าที่เหมือนเป็น center นะครับในการรับส่งสัญญาณนะครับระหว่าง device ต่อ device ซึ่งหลักๆแล้วมันจะควบคุมได้ทั้งโทรศัพท์มือถือนะครับกล้อง GoPro แล้วก็ Bluetooth Sena นะครับโดยตัวฟังก์ชันนี้มันสามารถสั่งการ Navigator ได้นะครับควบคุมการถ่ายเปลี่ยนโหมดนะครับของ GoPro ได้นะครับเร่งเสียงเบาเสียงนะครับเปลี่ยนเพลงนะครับจบภายในหน้าคอนโซลของรถ Triumph ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูนะครับทั้งวิธีการติดตั้ง device ต่างๆนะครับเข้าไปในตัวของ Triumph Connectivity รูปแบบการทำงานของมันด้วยนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับนะครับเรามาเริ่มกันที่สมาร์ทโฟนก่อนเลยนะครับเราต้องมีแอปพลิเคชัน My Triumph ก่อนไอตัวแอปพลิเคชันนี้เราสามารถหาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะครับ อันนี้ผมใช้ Android เนาะจอก็จะแตกๆหน่อยนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าโทรศัพท์เนี่ยเราทำรีวิวทุกคลิปเราจะหนีบหน้ารถตลอด ถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็เข้าช่วงนี้ครับ ถูกแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็เปิดได้เลย กดเปิดปุ๊บหน้าตาของแอปพลิเคชัน My Triumph จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะให้เราสมัครใช้งานนะครับ เราก็สมัครให้เรียบร้อย พอเราเข้ามาในแอปของ Triumph เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเปิดที่ตัวรถครับ ทีนี้เรากดที่ปุ่ม Home หนึ่งครั้ง หน้าจอนะครับ มันจะเข้าสู่ main menu นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Bluetooth ปึ๊บนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Device แล้วก็ Pair Device ก็คือการจับคู่กับอุปกรณ์ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่การเชื่อมต่อเลยตั้งแต่โทรศัพท์มือถือ GoPro นะครับ แล้วก็ Sena นะครับ เรามาเริ่มที่มือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการค้นหา นี่ชื่อมือถือผม Oppo F9 นะครับ กดเชื่อมได้เลยครับ มือถือจะแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ กดจับคู่ไป โอเค เราเชื่อมต่อกับตัวรถเรียบร้อยแล้วมือถือ ในฟังก์ชันของมือถือเนี่ยก็จะมี Navigator นะครับ Navigation ก็คือระบบการนำทางนะครับ การขับขี่แบบ Free Ride นะครับ มันก็จะจับอัตราการสิ้นเปลืองจับอะไรต่างๆนานาเข้ามาอยู่ใน Free Ride นะครับ แล้วก็จะมีประวัติการขับขี่นะครับ ตรงนี้แสดงให้เห็นด้วยนะครับ ถ้าอย่าลืมลบนะครับ เดี๋ยวเมียเห็น My Garage นะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับ รถคันนี้วิ่งไปเลขไมล์เท่าไหร่แล้วนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ เช็คระยะครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่นะครับเหลืออีกกี่ไมล์เหลืออีกกี่กิโลนะครับแล้วน้ำมันเนี่ยวิ่งได้อีกกี่กิโลตรงนี้ก็จะบอกในส่วนของ แอปพลิเคชันในมือถือหมดเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาเชื่อมกันที่ GoPro บ้าง อันนี้เราเชื่อมมือถือเรียบร้อยแล้วนะต่อไป GoPro ผมจะ ทำใช้ GoPro 7 นะครับกดเปิด GoPro ขึ้นมา อย่างนี้นะครับเลื่อน สไลด์หน้าจอลงมาเข้าที่ Preference นะครับ เข้าไปที่ Connection นะครับ Connect Device แล้วก็เปิดฟังก์ชัน GoPro App ทิ้งไว้ได้เลย ต่อมาเราก็มาจัดการที่ตัวรถของเรานะครับเข้าไปที่ Pair Device เหมือนเดิม เดี๋ยว รถเนี่ยมันจะค้นหาสัญญาณจาก GoPro โอเคเราเจอแล้ว GoPro 1812 นะครับคือตัวนี้ กด เชื่อมต่อไปรอสักครู่นะครับโอเค Pair Success นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราเชื่อมต่อกับ2 device เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนะครับ เรามาเชื่อมกับที่ตัว Bluetooth Sena บ้าง นะครับเหมือนเดิมเราเปิดตัว Bluetooth ก่อน เราเปิด Bluetooth Sena ขึ้นมาแล้วนะครับ กดให้มันค้นหาสัญญาณ โอเคจะขึ้นไฟอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาที่ในส่วนของรถเราเหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่ Pair Device เหมือนเดิม เดี๋ยวมันจะขึ้นสัญญาณให้ โอเคนะครับตอนนี้เราเจอสัญญาณแล้วเราก็กด pair ไปนะครับพอในส่วนของบลูทูธเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นของ Rider หรือเป็นของ Pillion Pillion ก็คือคนซ้อนนะครับเราเลือกของ Rider นะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยาก pair ของ Pillion อีกตัวก็ได้นะครับ ทีนี้ทั้ง 3 ตัวถูก Connect เข้าไปในตัวโมดูลของ My Triumph เรียบร้อยแล้วนะครับเรากดกลับมาดูที่หน้าหลัก นะครับ เราจะเห็นว่า มันจะมีฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น GPS นะครับเรายังไม่ได้ตั้งมันก็ยังขึ้น no destination อยู่ นะครับ มี SMS นะครับถ้ามีข้อความเข้ามันจะขึ้นตรงนี้ถ้าเป็น short message มันจะขึ้นให้เห็นเลยนะครับว่าใครส่งมาแล้วเราสามารถกดเข้าไปดูได้ นะครับ Call History นะครับก็จะมีนี่ครับ เราสามารถกดโทรโดยการใช้อนาล็อกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สายที่โทรเข้า ล่าสุดนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันจะได้ถึง10สาย นะครับ เลื่อนไปก่อน แล้วก็มีส่วนของเพลงนะครับอันนี้คือ ปิดเสียงนะครับเพิ่มเสียงเร่งเสียงเพลงนะครับหรือ เสียงของทั้งตัว GPS ด้วยนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นหน้าของการเล่นเพลงนะครับเล่นเพลงเปลี่ยนเพลงจะอยู่หน้านี้ แล้วก็ตัวควบคุม GoPro นี่มันจะขึ้นเลย กดอนาล็อกกลางแก๊กลงไปแก๊กหนึ่งเนี่ย จะเป็นการ มันจะเป็นการ เปลี่ยนโหมดนะครับกดเลื่อนขึ้นจะเป็นการบันทึกวิดีโอนะครับกดเลื่อนลงจะเป็นการปิดกล้อง GoPro นะครับเดี๋ยวเรามาดู คร่าวๆมันจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ โทรศัพท์มือถือต่อนะครับ เราจะไปเข้าในส่วนของ Navigation กันนะครับ ผมจะลองตั้งสถานที่ใกล้ๆแล้วกันโลตัสลพบุรี เซสโก้โลตัสลพบุรีนะครับกดเลยทีหนึ่ง ปึ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับมันทำงานร่วมกับ Google Map นะครับฟังก์ชันนี้ กด Start ได้เลย ปึ๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับแสดงว่าเสียงมันเปิด นะครับ แล้วเราก็มาต่อในส่วนของ รถนี่มันจะขึ้นตรงนี้นะครับถ้าเราสตาร์ทเครื่องเนี่ย แล้วขับออกไปเนี่ยเดี๋ยว GPS จะเริ่มทำงานนะครับการทำงานของ GPS จะเป็นแบบ turn by turn นะครับก็คือ โค้งไหนใกล้มันจะบอกนะครับสมมุติว่าอีก500 เมตรเนี่ยจะมีทางแยกขวาทางแยกด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวมันจะบอกตรงนี้เลยนะครับแล้วข้อมูลรายละเอียดคร่าวๆมันจะแสดงในหน้านี้มันดียังไงนะครับมันดีกว่าการเอาโทรศัพท์ไปหนีบยังไงหนึ่งแหละหน้าคอนโซลเรามันเคลียร์นะครับ แล้วก็ฝนตกเราสามารถเอาอุปกรณ์ที่มัน เปียกน้ำได้อย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาเก็บได้นะครับจะมีรูเสียบกุญแจอยู่ตรงนี้ เปิดออกมาได้เลยเปิดเบาะออกมานะครับแล้วจะมีช่องเก็บอยู่ด้านนี้ครับเดี๋ยวพี่ตัวมาดูด้านนี้ จะมีช่องเก็บอยู่ตรงนี้นะครับ โทรศัพท์มือถือเสียบเข้าไปได้เลยแล้วก็มีพอร์ต USB ไว้ให้ด้วยนะครับชาร์จแบตเก็บไว้ด้านในได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเปียกฝนปุ๊บ และทีนี้ฟังก์ชันต่างๆเราก็จะมาใช้ที่ตัวหน้าจอของรถแล้ว นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับโทรศัพท์แล้วนะครับ แรกๆมันอาจจะดูยุ่งยากนะครับเชื่อมต่อนู่นเชื่อมต่อนี่กว่าตั้งค่าได้แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าในช่วงแรกไปแล้วเนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเราเอาไอ้อุปกรณ์ Riding Gear นะครับ GoPro กล้องเซน่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย แต่งตัวให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอมาถึงมาสตาร์ทเครื่องรถปึ้งเนี่ยทุกอย่างมันจะเชื่อมต่อให้เองทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องมากดเชื่อมต่อใหม่อย่างนี้ทุกครั้งนะครับแล้วมันไวมากแค่กด เปิดสวิตช์สตาร์ทเนี่ย off run เนี่ยกดให้หน้าจอมันเริ่มทำงานนะครับ My Triumph จะทำงานโดยอัตโนมัติเลย คิดว่าเจ้า Triumph Connectivity มันมีประโยชน์สมเหตุสมผลกับมันหรือเปล่านะครับหรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าเราเอาสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยไป หนีบไว้ที่ handlebar เหมือนเดิมแล้วดีแล้วนะครับไม่ต้องไปติดให้ยุ่งยากหรือว่ามันใช้งานยากไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะสำหรับผมผมมองว่า มันคือฟังก์ชันของอนาคตของ Triumph แล้วกันนะครับเพราะว่าไกลๆแล้วนะครับ Triumph กำลังบอกเราว่ารถคลาสสิกไฟกลมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องคลาสสิกมันต้องเก่าเสมอไปเทคโนโลยีต้องเก่าเครื่องยนต์มันต้องเก่า นะครับ Triumph กำลังจะบอกเราว่ารถคลาสสิกมันสามารถไปคู่กับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างล้ำสมัยได้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย Triumph น่าจะมีฟีเจอร์มีฟังก์ชัน อะไรแปลกๆหรือใหม่ๆแบบนี้เข้ามาป้อนเข้ามาในรถ Triumph รุ่นใหม่ๆ นะครับหรือจะอาจจะอัปเดตก็ได้นะอาจจะอัปเดตเข้าไป ในตัวที่สามารถรองรับการทำงานได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนอยากจะ เข้ามาลอง เล่นไอตัว My Triumph หรือว่าอยากจะมาทดลองขี่มอเตอร์ไซค์ Triumph นะครับเชิญได้เลยที่ร้าน SIRICHAI MOTORSALES นะครับ Triumph ลพบุรี ไม่มีอะไรละ เนาะวันนี้ก็ สั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ